สวัสดีครับวันนี้ก็ อยู่กับช่องอีสานโซ channel ครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งครับ วันนี้อากาศยามเช้าครับ แต่เช้าเลยครับนี่
ปลาลูกหอก
ครับสิพามาใส่ด่างปลาซิวครับวันนี้ ไปแล้ว ใส่แล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า สิได้บ่ครับสิได้พ่อหมกวะ ก็จะเศร้าเลยครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับเบิ่งว่าเดี๋ยวสิหาว่าผมตัวเนี่ย
โอ้หนาวต้น
นี่ก็ว่ากันอยู่ <laughs> ครับนี่ จะเศร้าอยู่ครับประมาณ6 โมง มาแล้วกลางมาแล้ว
มันจะ
ตามมัน อันนี้ครับตามแล้วครับนั่น
ตาม
ครับว่าเนี่ยพี่น้อง เต็มดังกันเนี่ยเลย ว่าเดียว อยู่บ่ นอนครับ ครับ
หัว
หัวล่มหัวล่ม วางลงอีกก่อนวางลงอีกก่อนเรียนตามอีก เห็นบ่นอนในกล่อง ว่ะ ซ้ำมาบุญพระเวทแล้วครับบัด ซ้ำมาบุญแล้วครับ หลายปันเนี่ย สบาย
รักเลย
แตกยำๆด้วยครับเนี่ยโอ้ครับผม อันนั้นเบิ่งนะมันเป็นปลาซิวปลาอย่างก็ตีนครับ
ปลาซิว
นี่ปวกเนี่ย แล้วมีคือกลางนาไอ้ อ๋อ วานนี้เจ้ากะ
ดูตัว
ลุดไอ้นั่นเอาเลย เอาข้างหันบ่ กูมาเลยกูเข้ามาเลย ได้หลายครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับบัดนี้ เดี๋ยวเราก็สิลงกลางไว้
มันก็หลุดว่ะ
มันตัวใหญ่กว่าดัง
มันตัวนี้ก็ด่างนี่
นี่ครับเก็บแล้ว เดี๋ยวปลดก่อนครับเก็บมาปลดก่อน
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
ค่อยๆเดี๋ยวเอาอันตันตุ่มเอา แล้วว่าให้ดึงเขาว่าให้มันนั่นกันเอา
ไปสิบ่ได้เลยมันหลุดมันตัวนี้หมด
ต้องขัวสุกเลยนี่ ตัวนี้ อันตัวนี้หน่อยรีบพื้น มันนั่น อันนี้มันต้องเห็นสุก
ต่ำเลย โอ้ได้บ่ได้ทันมันนั่นนี่
แน่นอนไปเรื่อยๆ ตัวใหญ่ นี่เดี๋ยวไปชมไปปลดกันข้างหน้าทางเดี๋ยวเป็นทางเทิงกันครับไปส้มทางเทิง นี่
ตัดนี่
ปลดเลย นี่ครับได้หลายอยู่ หูลงขึ้นตัวใหญ่ครับใส่บิ๊ก
ตัวนี้ก็ดัง
ใส่บิ๊กเลยครับ ขมๆอำล้ำดิ ปลาซิว หลายอยู่ ต่อครับ รอบสอง เอาขึ้นไปแล้วครับรอบสองเดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ได้ครับนี่ครับ เห็นมั้ยเนาะนี่ครับเปิดไปว่าหัน
คือพูดมาโอ้ยไหนวะ
เอาไปเบิ่งรอบสองครับเนี่ย ซื้อเลย
บวก
เดี๋ยวห้องใหญ่ไป
ทำได้
ตามนั่นดิ ตามอีกแล้วครับ <coughs> เดี๋ยว อากาศดีครับ ยังไม่สอด นี่ครับเสร็จแล้วเดี๋ยว ชมเดี๋ยวพาไปเบิ่งงุ้มบักหอยครับบัด
เดี๋ยวฟังผมยังไง
พาไปเบิ่งบักหอยครับบัด หอยจูบครับ
เหียเรา
หอยจุบนี่
เหียคนนี้
เอา นี่ครับ หอยเลี้ยงของหอย ออมใส่ผักกันนั่น ออมใส่ผักอีเลือด เรื่องของหอยครับ
น้อยน้อยน้อยนี่
นี่ครับ งมหอยสมุนี่หากินง่ายครับ นี่นะครับอาชีพสร้างรายได้เลยครับนี่ โอ้ขันเจี๊ยบไปขายโซนึงก็บ่ได้แม่นหน่อยบาทนี้เนาะ เลี้ยงมันไหม ถุงละ20 บาท20 บาท
ตุ่ม
สมีก็เป็นเงินล่ะ นี่ครับ โอ้ย หลายปานนี่ เงี้ยลงไปมันน้อยแล้ว
ไหนไป
นี่ หากินง่ายเลยแบบนี้ ได้เลยครับซ้ำนี่ก็ได้ แล้วเศร้าแล้วดิ เศร้านึงนี่แล้วแล้วครับนี่ครับนี่ เดี๋ยวเอามาต่อครับเดี๋ยวไอ้เราเอามา ขึ้นมาอีก เงาเผางาตาลเนาะทีมลง ก็
มาเผาเขาคือ
มานี่ก็ได้งาตาลนี่ก็ได้
นี่ละเสาหนึ่งข้าวเดียว
เศร้านึงได้แล้วครับเขา หาเงินก็ได้เลยเศร้าหนึ่งนี่ร้อยหนึ่งนี่ ปลาซิวเนี่ยปลา หอยเนี่ยนี่ นี่อันนี้ไงนั่น เออ
ไม่หน่อยตัวนี้มึงฟังผมยังไงนี่ มีบ่ทันฟัง
ง่ายครับ บัน
โอ้นี่น้อยๆหรอวะโอ้
น้อยๆแล้ว
ตายหรอวะน้อย
น้อยแล้วมันไหลโอ้คุณครับมันลูกมันนี่แหละกำลังแพร่
เดี๋ยว
ปล่อยมันแพร่มัน
นี่จะลูกเป็นฟัง
นี่แหละครับ ผู้ใดว่ามาอยู่น้ำแล้วได้กินพริกกินเกียร์บ่กินแท้ครับผมว่าพริกกับเกียร์ ยังก็ได้กินแท้ครับหมักหอย
หนึ่งงุ้มทางผมจังเลย
นี่ครับ อีสานครับอาหารอีสาน
ปกตาใช่ไหม
พื้นบ้าน
กระตาใช่ไหม
ต่อกันเลยครับนี่ล้างงุ้ม ให้งุ้มเอาครับ นี่เขาได้มาครับนี่ ครับสิ่งเขาได้มา ได้เลยครับได้เสาหนึ่งแล้ว
ไม่มีหรอฟัง
ตรงนี้บ่ใครนี่ดิ
นี่ทางนี้ครับ
เห็นปะ
อ่ะ
ได้แล้วครับบาท ได้จุ๊บแล้วได้จุ๊บแล้ว ได้จุ๊บหอยแล้ว โอ้มันไงครับ
มีอยู่ข้างผุดดิ
ทางนี้หอยไงทางบุญหอยหน่อย พาม
มันขอบกันอยู่ รวมสมบูรณ์ด้วยนี่
เริ่มแล้วเริ่มจี เริ่มสวยแล้วครับแดดเริ่มออกแล้วครับเนี่ย
แดดแล้วแดดแล้ว
มาให้นะเขา เก็บขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำการกูด่างครับไป นี่เดี๋ยว ติดใจแล้วพุ่งงุ้มหอย ครับ โอ้หอยนี่ ไหลตัวนี้
ข้าวต้มไป
อะไรอ่ะเนี่ยต้มอ้อมก็ได้ ต้มก็ได้อ้อมก็ได้แกงก็ได้พัดก็ดี ครับกับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ